จากที่เล่าค้างเอาไว้ในครั้งก่อนวาลีเย่ในเวลานั้นถูกห้อมล้อมไปด้วยอสูรแห่งท้องทะเล และมังกรร้ายบนภูเขา ราชาแห่งหินได้เรียกเหล่าเซียนมารวมตัวกัน เพื่อคืนความสงบสุขให้กับผืนโลก ว่ากันว่าก่อนที่ท่านราชาจะออกรบ ได้เคยกล่าวคำพูดเหล่านี้เอาไว้
นี่คือยุคแห่งเทพเจ้าและอสูร ข้าไม่ได้ต้องการที่จะครอบครองโลกใบนี้ แต่ก็ไม่สามารถที่จะทนดูผู้คนตกอยู่ในความทุกข์ได้ ข้าขอบัญชา ให้กวาดล้างความวุ่นวายทั่วสารทิศ และปกป้องท่าเรือให้ปลอดภัย นั่นคือสัญญาฉบับแรกของลีเย่ และตอนนี้ สัญญาฉบับสุดท้ายก็ได้ถูกกำหนดเอาไว้แล้วเช่นกัน